สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมารีวิว Keyboard Bluetooth ยี่ห้อ Logitech สองรุ่นที่ปอยมีอยู่ให้ดูกันค่ะ จะเป็นรุ่น k380 อันนี้ แล้วก็รุ่น k480 อันนี้นะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นของรุ่น k380 นะคะ ปอยมีสองสีคือสีชมพูแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ต่างกันแค่สีค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องของรุ่น k480 ค่ะ จะเป็นสีขาวนะคะ คีย์บอร์ดสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะที่สุดเลยนะคะ ว่าอยากจะให้เปรียบเทียบว่ารุ่นไหนเหมาะกับการใช้งานแบบไหนค่ะสำหรับในส่วนของวิธีการใช้งานแล้วก็การเชื่อมต่ออย่างละเอียดปอยได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ช่อง description ของคลิปนี้ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถเลื่อนลงไปดูกันได้นะคะ ในส่วนที่ปอยจะเปรียบเทียบคีย์บอร์ดสองรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามอย่างค่ะ คือเรื่องของขนาด น้ำหนัก แล้วก็เสียงนะคะ คีย์บอร์ดสองรุ่นนี้ส่วนใหญ่ปอยจะใช้งานร่วมกับ iPad Air 3 เครื่องนี้ค่ะ จะเป็น iPad Air ขนาด สิบจุดห้า นิ้วนะคะ อย่างแรกเลยมาดูที่เรื่องขนาดกันก่อนค่ะ ตัว k380 ก็จะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตัว k480 ก็ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเปรียบเทียบขนาดกับ iPad Air 3 ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น k380 นะคะ นี่ค่ะ ขนาดก็จะใกล้เคียงกับ iPad เลยนะคะ ขนาดค่อนข้างเล็กค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น k480 นะคะ นี่ค่ะ ก็ค่อนข้างใหญ่กว่า iPad พอสมควรเลยนะคะ ต่อมามาดูที่เรื่องน้ำหนักกันบ้างค่ะ ตัว k480 จะหนัก แปดร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ส่วนตัว k380 จะหนัก สี่ร้อยยี่สิบสาม กรัมค่ะ ก็เบากว่าเกือบครึ่งเลยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ตัว k480 ต้องมีน้ำหนักมากก็เพราะว่าใช้เป็นที่ตั้ง iPad ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นที่ตั้ง iPad ได้ด้วยนะคะ ก็เลยต้องมีน้ำหนักมากเพื่อที่จะรองรับ iPad ได้ด้วยค่ะ ด้วยความที่ตัว k380 ทั้งขนาดเล็กกว่า แล้วก็น้ำหนักเบากว่า ก็จะเหมาะสำหรับพกพานะคะ ส่วนตัว k480 ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้งานที่บ้านค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเอาตัว k380 ใส่ในกระเป๋า iPad ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นกระเป๋า iPad ขนาด สิบสอง นิ้วอันนี้นะคะ เริ่มแรกก็ใส่ iPad เข้าไปก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวคีย์บอร์ดลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ ใส่เมาส์เข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เหมาะสำหรับพกพามากเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของเสียงแป้นพิมพ์ค่ะ ตัว k สี่ แปด ศูนย์ จะมีเสียงปุ่มกดที่ดังกว่านะคะ ปุ่มกดแบบนี้พิมพ์แล้วเพลินมือมากๆเลยค่ะ ส่วนตัว k สาม แปด ศูนย์ ปุ่มกดจะเป็นแบบเก็บเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงปุ่มกดค่อนข้างเบาเลยนะคะ เคยมีผู้ชมชาวต่างชาติถามเข้ามานะคะว่าถ้าเขาจะพกคีย์บอร์ดเข้าไปใช้ในห้องสมุดเนี่ยจะแนะนำเป็นรุ่นไหน ปอยก็แนะนำเป็นรุ่น k สาม แปด ศูนย์ ไปนะคะ เพราะว่าเสียงปุ่มกดค่อนข้างเบาค่ะ จะไม่ค่อยรบกวนคนอื่นนะคะ สรุปแล้วในความเห็นของปอยนะคะ ปอยคิดว่าตัว k สี่ แปด ศูนย์ ด้วยน้ำหนักที่หนักกว่า ขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็ปุ่มกดที่เสียงดังกว่า ก็เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้งานที่บ้านนะคะ ส่วนตัว k สาม แปด ศูนย์ จะเอาไว้ใช้งานที่บ้านก็ได้ หรือจะเอาไว้พกพาไปใช้นอกบ้านก็ได้ค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ